ไอ้เหี้ยมันผีเข้ามา เมื่อกี้
Last player. Last player.
โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ยเหี้ยโอ้ โอ้ย โอ้โห โอ้โห
ที่อยู่กลางไอ้ที
เป็นพ่อกูเหรอมาสั่งกูอะ
เป็นเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ตลกนะไอ้เหี้ยกูโยนไอ้เหี้ยลงไปตายแป๊บ
น่าจะ rotate แหละเอ๊ะไม่ได้โลว่ะมันปิดกลาง
โลโลแล้วโลแล้วโลแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่ว่าน่าจะเข้ากลางนะเฮ้ยยัง
มันเต็มเฮ้ยอีกสี่
ไซเฟอร์เห็นกูละ
ถอยไม่เอาไม่เอาไม่เลย
Thirty seconds left.
Cage triggered.
โอ้โหเอาแล้วไม่มีใครช่วยยิงกูเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันผีเข้ามา เมื่อกี้
Last player standing.
โอ้
โอ้สามตัวไอ้เหี้ย
Obstacle removed.
นั่นยิงอะไรวะ
อืม smoke กู ลงบี
Cage triggered. Found you. Tripwire destroyed.
มันมันทิ้ง trapwire กูแล้วนะ
Tripwire destroyed.
Spike planted.
เข้าไปใน smoke อะระวังใน smoke
Right here.
กูยิงอะไรกูเนี่ย เข้ามาดิ
One enemy remaining.
กูมีกล้อง
Last player standing.
กูลืมไป damage มันร้อยหนึ่ง
This is nothing.
เจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่อีกรอบมันตายเลย
No charges left.
ได้เลย
Clutch.
เจอปะสวยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นสวย
มันนอนออกไป
ดันออกไป
เพื่อนมันจะดันออกไปทำเหี้ยอะไรหมด
มันพ่นสเปรย์ตรงกูเนี่ยโอ้โห เข้าหัวกู
Skedaddle.
มัน rotate แล้ว
เออ มัน rotate แล้ว อยู่ mid สอง
Last player standing. Thirty seconds left.
โอ้ยเหี้ย
ลั่น
ร้าน
เอามันดัก
Spike planted.
แห่แห่ question mark ไอ้ควายมึงก็ตายไอ้เหี้ย
ปัน ปันอยู่ตรงข้างบนขวา
เช็คซ้ายใกล้ด้วยถ้าจะไปอะด้านล่าง ด้านนอกตัวหนึ่งด้านล่างตัวหนึ่งเคลียร์ด้านในก่อนนะ
One enemy remaining.
เดี๋ยวด้านนอกละมันมีแถบแน่เลยกูว่า
Okay, defuse.
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยกล้องไม่มีเลยวะ
This
ซ้าย
is nothing. Ugh.
โอ้โหเหี้ยเม็ดเดียวเลยไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลย มีเก็บ
Here.
มีตัวเก็บ smoke เอ้ยมี ตัวเก็บโอ
Over there.
ดูกลาง
Reloading.
mid อะไอ้เหี้ยแล้ว mid หลุดไว้เถอะ mid one mid one
มา
โอ้โห Cypher คมไปไหนวะ
Planted.
โอ้
ตัดสักตัวนะ
มันดูกูใช้ลูกซองไปเหี้ย
ซ้ายใกล้ระวังเคโอ
มีปืนปะ
เพื่อน
Last player standing.
เฮ้ย
ตัดสักตัวนึงซ้าย
สเปกเตอร์มัน
อืมเจ็บเจ็บ
mid อะ
มิดไม่มีปืนเนี่ย
One down.
ตายตัว อยากไปเอาปืนไว้จีไปได้ปะกูจะไปกด ulti ด้วย
Spike down A.
ปืนอยู่ไหนวะ
ปืนมีปะ
Give me a call. Where is everyone hiding?
One enemy remaining.
Reloading.
Cypher ตัวเดียวข้างในนั้นอะไปปิดปิด
Okay, time for a break.
stack สาม stack สามมามามา stack ไซกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเน็ตหลุด
งานเตะพัก
That goes there.
ไม่ใช่ ซื้อของทันปะเนี่ย
เพื่อนตัดสองเอ้ย mid อะ
One enemy remaining.
เออเหลือ Cypher ตัวเดียวน่าจะที่เดิมนะ
Spike down mid.
ให้กูเดาโอเคไหน
Flawless.
We are
มา site กูรู้ด้วยนะ
No distraction.
ข้างใน
right here.
ไอ้เหี้ยตาย
ตายแล้ว
One enemy remaining. Flawless.
ชนะแล้วเหรอ งง
They were cage triggered.
ไม่ปล่อยมันตายไปเลยไอ้เหี้ย
คืออะไร
มีสอง โอ้สามมีสาม
I never left!
Here. Here.
ตายหนึ่งเจอปะตรงนู้นอะ
แล้วเข้ามิดละ
มิดหลุดปะ
จอบมิด
กำลังไป
ยังไม่หลุดหรอก
หน้าทีอะ
เจ็บละแปดสิบ
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันต่อตายปะ
One enemy remaining. Spike down mid.
สโมกมันจะเอ้ยโอเมนมันจะวาร์ปเก็บแล้วมันจะไป site A
Spike spotted mid.
อยู่อยู่
Goodbye to you and your secrets.
กูดูอยู่ ดูพ่อถึงวิ่งผ่านสัตว์
มาแล้วเฮีย
มาเก็บโอ๊บ
เห็นตัวเดียวตรงนี้มีตัวเดียว
มีมี mid
Over there.
mid off เหรออ๋อเพื่อนเรา
Who's next?
ulti ละกูได้ยินเสียงวิ่งอยู่ตรง site B เนี่ยโอ้โหเยอะโง่
Spike planted.
B B B
เฮ้ยนี่
มาหน่อยมาหน่อย
โอเมนโอเมนโอเมนซ้าย
Cage triggered.
Dropping smokes.
นอก site ป่าวะโอ้นอก site
ที่มันยิงหัวกูสัสปืนกูลั่นไปแล้วนะไม่ตายวะแต่แต่สโมก
โอ้เลือดกูน้อย
Last player standing.
โอ้โหเฮีย
มาตรงกู
Cage triggered.
โอ้โหไม่ทัน
Cage triggered.
โอ้ยเฮียมั่วไปหมดเลยว่ะ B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 
Focus. Breaking them.
โอ้โหเฮียพีได้หัวควยมากไหนไหนไหน use ไหน rotate แล้วทีเหลือ Cypher ตัวเดียว บน
Last player standing.
I know exactly where you are.
Last player standing. Spike planted.
โอ้ยเฮียมาตอนไหนวะ
ยิงเสียงมันพ่นพ่นสเปรย์
mid สอง mid สอง mid ตายตัวนึงเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
One enemy remaining.
เกือบโดน
Give me a here. Where is
Hey, anti-
everyone hiding?
โอ้โหมันแม่นจังวะ
Drop in a smoke.
รอยิงเห็นแล้วนะ
โอเค
Survivors rest. I'll clean up.
เหี้ยไอ้นี่
เฮียแม่นเกิน one tap เราไม่มาเล่นด้วยกันไอ้เฮีย
Got the spike here.
โอ้โห Sheriff เฮ้ยยิงทะลุโดนหัวกูเหี้ย
โอ้กูแตก mid ตัว Omen โอ้ย
Here.
ตายยาก โอ้โห กูยิง Omen ไปเจ็ดสิบห้ายิง Cypher ไปยี่สิบห้า
You're right.
Cypher วาง trap B นะ
Reloading.
เช็คกล้อง B ไอ้เหี้ยเพื่อนมันไม่ตาม
Last player standing. Spike down B.
อื้อหืออื้อหือ
thirty seconds left.
เข้า มาด้วยกันได้ยังไอสัตว์
ไอ้เหี้ยมันไอ้นี่ช่วยกันยิงเลยข้างหน้าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ง Sheriff มาช่วยมึงไม่ได้ไอ้เหี้ย
แปลก
หลัง
ๆ หลังดูอยู่ ออกมา retake ดิ
Reloading. Target sighted A.
Your fault.
Cage trigger.
โอ้โห
Reloading.
เหี้ยเอาลอยสัตว์
ยิงใครไม่โดนเลย โอ้โห
Last player standing.
เหี้ยปีตัวน่ะ
Target eighty-six.
Trick shot.
Cypher น่าจะอยู่ด้านหลัง
บอกให้ช่วยกูดูตรงนี้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ดูกูดูกล้องเลยแต่
ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
ตายแล้ว
ไม่เจอ
อยู่รถอยู่ตรงไอโซสวยมีปืนปะวะ เอารอ
อยู่บนนั่นน่ะอยู่บนนั่นน่ะ
เฮ้ยเพื่อนวิ่งไปแล้วตัว
โอ้โหไม่โดนเพื่อน
Cypher วิ่งไปแล้วนะ
Like I never left.
โคตรโง่เลยเฮีย
เฮ้ยออกมาเล่นนอก
I know exactly where you are.
ออกมาเล่นด้านนอกไม่ได้เหรอ
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยปืน
เดี๋ยวเพิ่ม
โอ้ย
โอเมนโอเมน
The hunt begins.
พีคแน่
Spike down A.
Here. Buried.
Cypher ไปแล้วนะ B
One enemy remaining.
Cage triggered.
หน้าไอโซ
เฮียอะไรอีโซ่ทำเฮียอะไรฮะข้างบนนน
Reloading.
ซ้าย
Omen สี่สิบ Omen mid ไม่รู้ว่าดันมาทาง mid เราอะนะ
Planted.
ยิงไปสี่สิบอะ
One enemy remaining.
โอเคสวย
Shutting them down.
เหลือแค่นั้นตัวเดียว
Over there.
There.
อยู่ไหน แค่ flank นะระวัง flank flank สวย
โหนเครื่องข้างบนมาแล้วมานะ
No hard feelings.
ไม่มีใครดูข้างบนให้กูเลยกูว่าแล้ว
Spike down A.
เอาเหี้ยละ
Oh yeah! Monster on the loose!
Last player standing.
เอาสิ
Foolish.
เจาะ mid นะเจาะ mid มาตัวนึงเพื่อน flank flank two flank two
ใน smoke ระวัง
โอ้โหบวกห้า
ด้านหลัง
One enemy remaining.
โก้อยู่ตรงนู้นข้างบนโดนไปละห้าสิบเลย
น่าจะเฟไม่น่าเลย
อุ้ยอ๋อ
เฮ้ย
Camera taken out.
ไม่ทัน โอ้ปืนฟรีอุ้ยทันว่ะ
Who's Enemy down.
เฮ้ย
One enemy remaining.
ข้างบนข้างบนเดี๋ยวหน้าข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Here.
สวย
Just as my playlist.
แคลมิดมิด
There.
โอเคโอเคโอ้โหแล้วเก็บโอ้
My ult is ready.
ตัด มีมีดแต่มันก็ปา มีด
One enemy remaining.
วาย
เอ้าไอ้เหี้ย
No distraction.
Spike carrier killed.
ไปแดกแล้วเดี๋ยวเราจะไป
Last player standing.
ไม่แพ้
มันไม่เช็คแท็บไอ้เหี้ยก็รู้ว่าแบบเบียร์มันมีแท็บมึงกระโดดไม่เอาอะไรเลย timing อย่างได้อะไซเฟอร์เจ็บ
แล้วกูตาย
Put down.
โอ้โห
เอ้ย
เจ็บร้อยยี่
Reloading.
Cage trigger.
เดี๋ยวเดียวเลยไอ้เหี้ย
Cage trigger.
เฮ้ย โอ้เนี่ยเค
Last player standing.
โอ มีใบ มีแฟดมีทุกอย่าง
I never left.
One enemy remaining.
สวย
Slammer. My, where is everyone hiding?
อยู่นู่นหมดแล้ว มาดักกูตัวนึง
One enemy remaining. Flawless.
โอ้ จี จี ครับ
Attackers win.
ไอพวกนี้มันสมต้นเกมต้นเกมดีนี่หว่า
รับไม่เอาเลย
ใช่ปะต้นอะไรนะ ต้นไวปลายแผ่วอะ